โรบินตกเป็นเป้าหมายของรัฐบาลโลกอีกครั้งหนึ่งครับหรือนี่จะกลายเป็นชนวนของมหาสงครามครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับรัฐบาลโลกในอนาคตครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับจะเป็นการอัปเดตเต็มครับสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบแปด ครับชื่อตอนอย่างเป็นทางการตอนนี้ก็คือแบชิโอสเน็กนะครับคือในคลิปที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้บอกชื่อตอนอย่างเป็นทางการเอาไว้นะเพราะว่าชื่อตอนมันชวนงงเงี้ยคือแบชิโอสเน็กนะผมก็งงว่าอีหยังวะแบชิโอสเน็กนะผม แต่พอมาในคลิปนี้เนี่ยพอมีข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับเราก็จะได้รู้แล้วครับว่าไอ้คำว่าแบชิโอสเน็กเนี่ยครับมันหมายถึงอะไรนะเริ่มต้นมาตอนนี้เนี่ยเหตุการณ์อยู่ที่ ซี พี ศูนย์ เลยครับมีเจ้าหน้าที่ ซี พี ศูนย์ อยู่สองคนครับแล้วก็จะมีล็อบรุจิอยู่ด้วยครับโดยคนผู้นี้ครับเขาอยู่ใกล้ๆเกาะโอนิชิมะครับรุจิได้ทำการติดต่อสื่อสารกับ ซี พี ศูนย์ ที่อยู่ในโอนิงาชิมะนะครับก็มีการบอกว่าตอนนี้เนี่ยพวกเรามีเป้าหมายอยู่สองอย่างครับสิ่งที่พวกเราต้องทำเลยเนี่ยคืออย่างแรกนะถ้าเกิดว่าไคโดพ่ายแพ้ขึ้นมาจริงๆแล้วก็พวกเขานั้นจะเข้าควบคุมประเทศวาโนะแล้วก็ทำให้ประเทศวาโนะนั้นเข้าร่วมรัฐบาลโลกครับส่วนอีกอย่างหนึ่งครับเป้าหมายที่สองของพวกเขาครับคือการจับตัวนิโคโรบินนะครับและอีรุจินี่คือมึงเป็นอะไรมากเนี่ย เอ อาร์ เอ อาร์ อะไรมันจะจับตัวโรบินอย่างเดียวฟ้าส่งให้มาจับโรบินได้ตัวดีนะ มีบททีมจะยุ่งเกี่ยวกับโรบินตลอดนะตอนนี้ครับเหลือเวลาอีกไม่ถึงห้านาทีแล้วครับที่เกาะโอนิชิมะเนี่ยจะไปถึงเมืองหลวงบุปผาเมืองหลวงดอกไม้ครับทางด้านยามาโตะครับแปลงร่างเป็นร่างโซออนในตำนานครับคือแบบเป็นร่างสัตว์เลยนะครับก็มีรูปแนบให้ด้วยนะแต่นี่คือเป็นรูปที่วาดเลียนแบบนะ หน้าตาจริงๆจะคงไม่ขี้เหร่อย่างนี้นะเออหน้าตาจริงคงสวยกว่านี้นะแต่นี่มันเป็นภาพหลุดจากต่างประเทศนะครับยามาโตะนั้นวิ่งซ่านไปทั่วเกาะโอนิชิมะเลยครับเขาอ่ะจะไปทำลายพวกระเบิดยุทโธปกรณ์นะครับเพื่อไม่ให้ระเบิดยุทโธปกรณ์พวกนี้ครับทำความเสียหายกับเกาะโอนิชิมะในกรณีที่เกาะโอนิชิมะนั้นเนี่ยจะตกลงสู่ด้านล่างครับแล้วเหตุการณ์ก็ตัดมาที่ซันจิและควีนครับที่กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดครับผมตอนนี้เนื้อหาภาพรวมส่วนใหญ่นะครับก็จะโฟกัสอยู่ที่การต่อสู้ของซันจิและควีนนั่นแหละครับในระหว่างที่สู้ๆกันอยู่เนี่ยคือซันจิเองก็ยังรู้สึกแบบผิดปกติกับร่างกายของเขาครับแน่นอนครับว่าการที่ซันจิต่อสู้กับควีนเนี่ยควีนนี่ก็เป็นระดับ all star นะครับเป็นระดับแม่ทัพจักรพรรดิค่าหัวนี่ก็ปาเข้าไป หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ล้านนะครับมันเป็นการต่อสู้เป็นศึกที่ยากลำบากมากๆอยู่แล้วครับในข้อมูลจากต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าการโจมตีของควีนนั้นครับจะคล้ายๆกับคาคูด้วยนะครับเออถ้าใครจำกันได้นะคาคูก็จะเป็นพลังยีราฟนะ รูปทรงมันจะคล้ายๆกับแบชิโอซอรัสอยู่แล้วครับคือตัวยาวๆคอยาวๆใช่ไหมครับตอนนี้ครับควีนเนี่ยทำการแยกส่วนหัวและหางออกจากกันครับทำให้ลักษณะของควีนเนี่ยเหมือนกับงูนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมควีนมันถึงแยกหัวแยกหางได้นะเพราะว่าตัวควีนเนี่ยร่างกายเขาเป็นไซบอร์กนะครับพอร่างกายเป็นไซบอร์กครับการแยกบางจุดชิ้นส่วนของร่างกายครับโดยที่ตัวควีนเองเนี่ยไม่รับความเสียหายมันสามารถทำได้นะ ควีนทำการจับตัวพันธนาการซันจิไว้ได้เหมือนงูครับแล้วก็ทำร้ายซันจิอย่างเต็มที่ครับทุบตีร่างกายซันจิโจมตีซันจิอย่างเต็มที่ครับคือตีไปด่าไปด้วยนะครับควีนเนี่ยพยายามยั่วยุให้ซันจิเนี่ยสวมชุดเออสวมชุดที่มีพลังพิเศษสิแกจะสู้อย่างนี้กับฉันแกตายเปล่านะเออไหนพวกเจอมาบันบีพวกชุดพลังอะไรใส่เลยใส่แล้วมาสู้กับฉันนะสไตล์การต่อสู้ของควีนจะมีความหลากหลายและคาดเดาได้ยากมากครับเพราะว่าควีนเองก็เป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับควีนนั้นจะมีอาวุธที่สามารถควบคุมด้วยเสียงได้ด้วยครับซันจิที่โดนควีนกระทืบกระทำชำเราอย่างเต็มที่ครับก็หลุดพ้นจากการพัฒนาการของควีนครับแต่ตอนนี้ครับกลายเป็นว่าซันจิได้รับความเสียหายอย่างหนักเลยครับบาดเจ็บสาหัสกระดูกของซันจิคือหักหลายชิ้นเลยครับหูแบบเละเทะตุ้มเป๊ะครับตอนนี้ครับแต่กลายเป็นว่าสิ่งที่น่าเซอร์ไพรส์เลยคือกระดูกหักก็จริงอยู่ครับร่างกายสาหัสก็จริงอยู่ครับแต่ซันจินั้นครับสามารถฟื้นฟูตัวเองได้ซะอย่างนั้นครับซันจินี่ถึงก็ตกใจ surprise motherfucker ครับนึกว่าตัวเองฝันอยู่นะครับคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงครับซันจิแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยครับเขาถึงก็ต้องขยี้ตาแล้วแว่นมาใส่ดูครับว่ามันคือความจริงหรือเปล่าครับแล้วแว่นที่ซันจิใช้มันก็คือแว่น OPHTUS ครับแว่น OPHTUS ตัวนี้นะครับแว่นกรองแสงงานดีที่จะช่วยกรองแสงสีฟ้าให้คุณสบายตาสุดในตอนที่เราใช้งานคอมพิวเตอร์หรือแม้แต่ตอนใช้มือถือก็ตามทีครับคือจะเป็นที่นิยมมากในหมู่สตรีมเมอร์ครับหรือแม้แต่ในแวดวงของอีสปอร์ตนั่นเองครับเพราะดีไซน์ของแว่นตัวนี้เนี่ยขาแว่นนั้นบางที่สุดในโลกสามารถใช้ใส่พร้อมกับหูฟังได้เลย ยอมรับเลยครับว่าแว่นนี้บางจริงอะไรจริงใส่สบายมากครับเลน Retina X Amber นี้จะมีสารเคลือบสีเหลืองอ่อนๆนะครับสามารถทำให้เรามองเห็นภาพคมชัดมากขึ้นและทำให้เรามีความสบายตามากขึ้นตามตัวอย่างที่เราเห็นในภาพนี้เลยครับสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook ของ OPHTUS ครับพร้อมกับใช้โค้ด KOMNA ในการรับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทได้อีกด้วยนะครับเป็นการ tie-in ที่ genius ที่สุดนะครับนี่ถึงกับขั้นเอาซันจิมาขายของแล้วอ่ะคิดดูแล้วกัน โอเคครับผมเข้าสู่เรื่องราวของเรากันต่อครับซันจิเองเขาก็รู้ตัวนะครับว่าการที่ร่างกายของเขาเป็นแบบนี้เนี่ยมันหมายถึงอะไรครับเขาก็อุทานขึ้นมาเลยครับว่านี่เขาเนี่ยกำลังจะปลุกพลังให้มันตื่นขึ้นมาใช่ไหมเขากำลังจะกลายเป็นพวกเดียวกับพวกพี่น้องของเขาใช่ไหมครับถึงแม้ว่ามันจะเพิ่มความเก่งความแข็งแกร่งของซันจิได้ครับแต่ซันจินี่โวยวายใหญ่เลยครับว่าเขาไม่อยากจะเป็นสัตว์ประหลาดพวกนั้นนะครับและในตอนท้ายครับควีนก็พยายามโจมตีซันจิอีกครั้งหนึ่งครับด้วยการใช้ดาบง้างฟันเข้ามาอย่างเต็มแรงครับแต่ปรากฏว่าเป็นดาบของควีนเองครับที่หักคามือเลยครับโอ้คิดดูแล้วกันนะครับผมร่างกายที่แข็งเบอร์ไหนนะคือการโจมตีของควีนเนี่ยคืออย่างเบเบถ้าจะโจมตีศัตรูอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีฮาคิด้วยอยู่แล้วนะถูกไหมนะครับแต่ว่าฟาดฟันเข้าไปแล้วแบบโอ้โหทำให้ดาบหักซะเองเนี่ยซันจินี่ก็คือแบบพลังสัตว์ประหลาดตื่นแล้วนะครับอสุรกายตัวที่สามของกลุ่มโมฟางก็ยังคงเป็นอสุรกายอยู่ดีนะครับพลังใหม่ของซันจิตื่นขึ้นแล้วครับแล้วทั้งหมดนี้ครับก็คือการอัปเดตเต็มครับสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพั พันยี่สิบแปด ครับอ่ะก็ได้รู้สักทีนะครับว่าชื่อตอนแบชิโอสเน็กหมายถึงอะไรนะครับก็คือเจ้าควีนเนี่ยใช้ร่างแบชิโอซอรัสนะครับแล้วก็ทำการแยกชิ้นส่วนตัวเองครับเออให้มีความเหมือนงูนะครับก็เลยกลายเป็นแบชิโอสเน็กไปนะต่อมาครับมาพูดคุยเรื่อง ซี พี ซีโร่ กับการแทรกแซงประเทศวาโนะคุนิของรัฐบาลโลกกันหน่อยครับจากบทพูดจากบทสนทนานะครับแล้วก็มีการลงรายละเอียดจากต่างประเทศเนี่ยเขาบอกไว้ครับว่าไอการที่พวกรัฐบาลโลกจะมาควบคุมวาโนะเนี่ยมันไม่ได้เป็นการจับมือกันเป็นพันธมิตรหรือว่าเป็นการร่วมมือกันอะไรอย่างนั้นนะครับแต่เหมือนว่าเจ้าพวก ซี พี ซีโร่ เนี่ยจะมาบังคับขู่เข็นเข้ามาควบคุมประเทศวาโนะนี้ตรงๆเลยครับก็เหมือนกับว่าจะทำให้ประเทศวาโนะเนี่ยอยู่ใต้อำนาจของรัฐบาลโลกอย่างชัดเจนครับคือใช้กำลังเข้าข่มขืนเลยประมาณนั้นนะคือคงจะอาศัยในจังหวะที่ประเทศวาโนะอ่อนแอกันอย่างถึงขีดสุดนะครับโอ้ต่างฝ่ายต่างเจ็บชอกช้ำระกำใจครับพวกลูฟี่ก็บอบช้ำจากการต่อสู้นะครับซามูไรก็อ่อนแอลงนะครับตัวอันตรายอย่างไคโดถ้าพ่ายแพ้จริงๆนะครับมันก็เป็นการง่ายเสียเหลือเกินครับที่ทำให้พวก ซี พี ซีโร่ นั้นมาควบคุมประเทศวาโนะแห่งนี้ครับประเทศวาโนะได้แม่งวิกฤตทุกรูปแบบจริงๆนะครับโอ้วิกฤตจากไคโดเสร็จเดี๋ยวต้องมาวิกฤตกับพวกรัฐบาลโลกอะไรกันต่อนะครับส่วนนิโคโรบินถึงแม้ว่าจะโดนหมายตาในการจับกุมจาก ซี พี ซีโร่ ความคิดเห็นส่วนตัวผมผมมองว่าโรบินเองอาจถึงแม้ว่าจะน่ากังวลแต่สุดท้ายคิดว่าถ้ามีการจะไล่ล่าหรือจับโรบินจริงคงเอาตัวรอดได้แหละนะครับเพราะว่าโรบินเองก็หนีเก่งอยู่แล้วนะครับโอ้หนีมาตลอด ยี่สิบ ปีนะหนีไอ้พวก ซี พี ซีโร่ แค่นี้คงไม่ใช่เรื่องยากครับถ้ายังจำกันได้ครับจริงๆแล้วไอ้ตอนที่โรบินเนี่ยเคยอยู่ในกำมือของ ซี พี ไนน์ อ่ะตอนนั้นนะครับโรบินเขาโดนข่มขู่ไงครับทำให้โรบินเนี่ยจำยอมไปกับพวก ซี พี ไนน์ นะครับโดนเอาพวกกลุ่มหมวกฟางมาเป็นตัวประกันโดนขู่ฆ่าพวกกลุ่มหมวกฟางนะครับจริงๆแล้วในเหตุการณ์ครั้งนั้นครับถ้าโรบินไม่โดนขู่นะและถ้าโรบินคิดจะหนีจริงๆอะครับพวก ซี พี ไนน์ เนี่ยยังไม่สามารถจับโรบินได้อยู่แล้วครับโรบินหนีเก่งครับเอาตัวรอดเก่งครับและพอมาถึงเหตุการณ์ครั้งนี้ครับผมก็ยังเชื่อมั่นอยู่นะครับว่าโรบินถ้าจะหนีเอาตัวรอดจริงนะครับก็คงจะหนีได้นะครับแต่นี่ก็เป็นแนวคิดของผมเองนะครับที่คิดว่าโรบินจะหนีได้นะครับเพราะถ้าเกิดว่ามองอีกรูปแบบหนึ่งอ่ะถ้าเกิดว่าโรบินโดนขู่นะครับว่าพวกกลุ่มหมวกฟางกำลังอ่อนแออย่างนี้ครับไร้หนทางสู้นะจะโดนพวก ซี พี ซีโร่ จับกุมเอากระทืบเอาครับโรบินเนี่ยอาจจะโดนมุกเดิมแล้วก็มอบตัวก็ได้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าอ่ะโรบินมอบตัวกับพวก ซี พี ซีโร่ อาจจะไปเกิดพล็อตเรื่องเดิมนะครับที่กลุ่มหมวกฟางก็ต้องไปช่วยโรบินทำให้ไปเกี่ยวพันกับรัฐบาลโลกต้องมาต่อสู้กับกองทัพเรืออะไรกันต่ออาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ พล็อตเรื่องมันอาจจะไปซ้ำรอยอาจจะไปเป็นเดจาวูแบบนั้นก็ได้นะครับเพราะว่า คือมาพอมันมาช่วงท้ายการ์ตูนเนี่ยใช่ไหมอีกอย่างหนึ่งที่แฟนๆพีชคิดว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอยู่แล้วเนี่ยนั่นก็คือการที่กลุ่มหมวกฟางเนี่ยครับจะต้องมีการก่อสงครามจะต้องมีการต่อสู้กับกองทัพเรือแล้วก็รัฐบาลโลกครับก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้เนี่ยนิโคลโรบินเนี่ยจะเป็นชนวนของเรื่องนั้นหรือเปล่านะครับก็รอลุ้นกันต่อไปแล้วกันครับมันยากที่จะคาดเดาอยู่นะครับโรบินอาจจะรอดก็ได้นะครับหรือจะอาจจะโดนจับไปจริงก็ได้นะแล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงครับโรบินจะโดนจับไหมครับการที่โรบินโดนจับนั้นจะเป็นเหตุจะเป็นชนวนให้กลุ่มหมวกฟางนั้นต้องไปปะทะต่อสู้กับรัฐบาลโลกอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าครับหรือว่าโรบินจะหนีรอดได้กลุ่มหมวกฟางก็ปลอดภัยอะไรกันไปในช่วงปลายภาควาโนะนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงครับผมก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้อีกเช่นเคยครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วครับชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับและเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ